แมลงเป็นสิ่งที่โคตรน่ากลัว แต่กินกันหน้าตาเฉยเลย อะไรครับเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่แปลกหรอก มันก็แปลกนิดนึงนะที่คุณมันจะกินแมลง และอีกอย่างนะแมลงเป็นสิ่งที่อันตราย ไม่สิ มันอยู่มาก่อนที่ไดโนเสาร์อีก แล้วโดยความที่ว่าบนโลกเราเนี่ย โลกเราเนี่ย มันค่อนข้างจะมีคนเยอะนะ ก็เลยทำให้ประชากรแมลงเนี่ย จากที่มันอยู่ดีๆเนี่ย แม่งพุ่งเลย ไม่ได้พุ่งขึ้นนะ พุ่งลงนี่แหละ ทำให้ตอนนี้โลกเรามีแมลงไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้าน ไม่สิ ไม่เยอะกว่าหนึ่งล้านอีก ใช่ แมงสาบนี่แหละ ไม่ต่ำกว่าล้านตัว ไม่สิ มากกว่านั้นอีก ไอ้มากกว่านั้นก็คือเยอะมาก มันเจอได้ทั่วไปนะทุกคน อยากเจอก็ไปที่ห้องน้ำจะเจอเอง โดยเฉพาะบ้านใครอยู่ติดป่าเนาะ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย